สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับการนำเสนอเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเกจิอายุยืน111ปี6รัชกาลหรือ6แผ่นดินนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นมังกรพยัคฆ์พันล้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเหรียญกันนะครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ ทีละเนาะ อันนี้เป็นเหรียญมังกรพยัคฆ์พันล้านนะครับรายการที่ 1.12 เนื้ออัลปาก้าหน้ากากฝาบาทนะครับหน้ากากฝาบาทลงยา3สีนะครับ3สีจำนวนการสร้าง6องค์ต่อลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้ากากฝาบาทนะครับงานประกบ2ชิ้น นะครับมองเห็นชัดหรือเปล่า เป็นงานประกบ2ชิ้นนะครับนี่หน้ากากฝาบาท นะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับมีมังกร2ตัวนะครับข้างล่างก็จะเป็น เสือหมอบอยู่1ตัวนะครับข้างบนก็เป็นพุทธจักรลงยาสีแดงนะครับขอบด้านข้างลงยาสีฟ้า นะครับผมจีวรสีส้มสวยๆนะครับ ไปดูด้านหลังกันต่อนะครับเพื่อนๆ จำเลขไม่ได้นะแป๊บนึง <laughs> จำเลขไม่ได้อ๋อ138ผมบัง โอเค ดูด้านหลังกันต่อนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะเป็นรูปเสือเหลียวหลังนะครับแล้วมีอักขระอยู่ด้านบนนะครับ นี่ได้เลข อะไรเอ่ย318มานะครับ318แล้วก็ต่อโค้ดไปด้านบนตรงนี้นะครับ ข้างๆขอบเขียนหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับ วัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพ.ศ. 2564นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับที่นำมาฝากกันเพื่อนส่วนข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับแต่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆ เหรียญมังกรพยัคฆ์พันล้านนะครับเนื้ออัปปาก้าหน้ากากฝาบาทลงยา3สีนะครับเป็นหน้ากากฝาบาทสวยๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม